สวัสดีครับผมเพจอุปกรณ์ประกอบอาชีพนะครับ วันนี้นะครับผมก็เป็นมาให้ดูเครื่องกะเทาะกะลามะพร้าวนะครับผม นี่นะครับ ตามนี้เลย ตัวเครื่องเป็นสแตนเลสนะครับ โครงเป็นเหล็กนะครับ หุ้มด้วยสแตนเลส สวิตช์ปิดเปิดครับผม ตัวนี้จะใส่มอเตอร์ครึ่งแรงครับผม ก็นี่นะครับที่เขาทำกันก็เอามะพร้าวกระเทาะตรงนี้นะครับ ตามนี้เลย จะมีสวิตช์ปิดเปิดให้ เดี๋ยวผมจะลองเครื่องให้ดูนะครับผม ความหมุนครับผม หมุนตามนี้เลย นี่ครับผมเครื่อง ก็นะครับ ถ้าใครสนใจ ก็จะทิ้งเบอร์ให้ หรือ เข้าไปทาง Facebook นะครับ เขียนว่าอุปกรณ์ประกอบอาชีพ หรือ search ที่ Google ก็ได้นะครับผม ก็จะเจอเพจผม เข้าไปดูกันได้เลยนะครับผม มีไหม มีอะไรก็สอบถามได้ครับผม ยินดีครับผม ขอบคุณมากครับ